แกแกเบื่อจังเลยเนาะชีวิตพนักงานเงินเดือนเนี่ยใช้งานเยี่ยงทาสเงินเดือนหมื่นกว่า
อย่าทำไปบ่นเลยแก
เซ็ง
ตอนเนี้ยถือ ถ้ามีงานทำมาถือว่าบุญละ คนตกงานเยอะจะตายไป
เฮ้ยแกว่าปะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี้ยเราไปเที่ยวกันปะพักผ่อนอะ
เออ ก็ดีเนาะพักสมองวิแกหาที่พักดีๆบรรยากาศดีๆนะ ราคาไม่ต้องแพงนะเงินเดือนฉันไม่พอ
โอเคโอเคเดี๋ยวหาก่อน เฮ้ยแกแกโรงแรมนี้ดีไหมอะรีวิวใน Agoda นะเขาบอกว่าบริการดีมากเลยนะแกแล้วก็ห้องพักสะอาด มากเลยอะแกลองเข้าไปดูเลยปะ
อืม ไหนลองเข้าไปดูดิแก เออสวยอะมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่เนาะ
เออราคาเท่าไหร่อะ
ห้าพันบาทเองแกต่อคืนอะ
หรอเออราคาก็สูงนะแต่ถ้าเกิดมันสวยๆวิวดีๆอย่างงี้ก็ก็ได้ค่ะ
อืม งั้นจองเลยเนาะแกเนาะ
เออเออเอาให้ชัวร์ก่อนนะแก
สวัสดีค่ะ โรงแรม เอช พี ยู Hotel ยินดีให้บริการค่ะ
ค่ะไม่ทราบว่าวันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดนี้มีห้องพักว่างไหมคะ
ขออนุญาตเช็คสักครู่นะคะ มีค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการห้องพักแบบไหนคะ
พูลวิลล่าค่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าลูกค้าต้องการจองห้องพักกี่ห้องคะ
ห้องเดียวค่ะ สิบหกถึงวันที่สิบแปด
ขอทราบชื่อลูกค้าด้วยค่ะ
พรวิมลค่ะ
ค่ะ ทางลูกค้าสะดวกชำระเงินผ่านทางช่องทางไหนคะ เคาน์เตอร์ก่อนเช็คเอาท์หนึ่งวัน ทางธนาคาร หรือทางเว็บ Agoda คะ
ทางเว็บ Agoda ค่ะ
ทางเราขออนุญาตทวนรายการที่ลูกค้าจองนะคะ
ค่ะ
ชื่อคุณพรวิมล จองห้องพูลวิลล่าหนึ่งห้อง วันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤษภาคม ข้อมูลที่ได้แจ้งลูกค้าไปถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ทางลูกค้าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
ค่ะ
แกชัวร์เลยนะแก
เออ ก็ดีว่ะ งั้นวันนี้กลับบ้านเราดีกว่า ไปมาร์กหน้าได้สวยๆถ่ายรูปออกมาน่ารักเอาลงเฟซด้วยอวดคนอื่นเขา
ตามมาเลยจะเพื่อน
เอส พี ยู Hotel สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีว่าติดต่อห้องพักไว้อะค่ะ
สักครู่นะคะ
ขออนุญาตเช็คข้อมูลนะคะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
พรพิมลด่านถาวรประเสริฐค่ะ
สักครู่นะคะ ทางเราต้องขอประทานโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ คือว่าทางโรงแรมแจ้งว่าห้องที่ลูกค้าได้ทำการจองไว้อะค่ะอุปกรณ์ห้องน้ำแล้วก็ฝักบัวห้องน้ำชำรุดจึงไม่สะดวกต่อการเข้าพักตอนนี้ค่ะ
ต้องขออภัยคุณลูกค้าจริงๆด้วยนะคะ ขออภัยมากๆค่ะ
ทางเราโทรมาจองล่วงหน้าก่อนแล้วนะ คะทำไมโรงแรมทำกับเราอย่างนี้อะคะ
จ่ายเงินก็จ่ายไปแล้วด้วยแล้วมาบอกว่ากรองน้ำเสียนี่อะไรอะคะ
มันไม่ใช่หน้าที่ของเรานะคะที่ต้องมารับผิดชอบเรื่องนี้ค่ะ
ใช่
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
พี่คะหนูไม่ได้ขับรถมาไกลเพื่อมาฟังคำขอโทษขออภัยจากพวกพี่นะคะเนี่ยหนูต้องการพักห้องนี้เวลานี้และตอนนี้ค่ะ จะทำอะไรก็ทำนะคะจะเย็นแล้วจะให้ขับรถตระเวนหาตอนนี้ก็ใช่เรื่อง
ทางโรงแรมต้องรับผิดชอบนะคะไม่งั้นโพสต์ลงพันทิป เฟซบุ๊ก เอาให้มันรู้เลยค่ะว่าโรงแรมเนี้ยเขาเป็นยังไงรับผิดชอบไหมหรือว่าเป็นยังไงต้องให้ลูกค้ามาคอยหาที่พักใหม่ ใช่หน้าที่ของเรานะคะ
ไปตามผู้จัดการโรงแรมมาเลยค่ะ
ทางเราต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ พอดีมันเป็นเหตุสุดวิสัยทางเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ ขอเชิญคุณลูกค้านั่งรอท่านผู้จัดการสักครู่ค่ะ
ค่ะ
เร็วๆนะคะไม่อยากรอแล้วค่ะเสียเวลามานานละปะแก แกตอนที่แกอ่านรีวิวเนี่ยแกอ่านที่ไหนมาในนั้นเขียนไว้สดิบก็ดีโรงแรมหรูบรรยากาศดี
ก็ใช่นะสิฉันก็คิดว่าจะดีตามที่พูด คืนละตั้งห้าพันบาทเสีย
เออ
เสียเวลาจะมาพักผ่อนซะหน่อย
อุ้ยเสียอารมณ์ด้วย
ร้อนก็ร้อนแอร์เสียหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปนะ
เซ็งชะมัดเลย
เดี๋ยวกลับไปฉันจะไปโพสต์ให้แบบโรงแรมนี้แบบ
เออแกโพสโพสไปเลย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าดิฉันพิมดานะคะเป็น ผู้จัดการของทางโรงแรมนี้ค่ะทางเราต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ทำให้คุณลูกค้าเสียเวลาและรอนานค่ะทางเรายินดีรับผิดชอบนะคะโดยการให้คุณลูกค้าพักฟรีกับห้องวิลล่าสองคืนบริการอาหารเช้านะคะ ถ้าคุณลูกค้าสะดวกที่จะพักต่อนะคะเชิญติดต่อที่ล็อบบี้ของทางโรงแรมได้เลยนะคะทางโรงแรม เอส ที ยู Hotel ต้องขออภัยคุณลูกค้าจริงๆนะคะที่ทำให้คุณลูกค้าเสียเวลาค่ะ
จะเอาไงก็เอาเลยค่ะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนอยากพักผ่อนแย่แหละ
เออน่าใจเย็นน่ะเขารับผิดชอบละ
ทางเราต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะ ขอเชิญลูกค้าไปเชิญพักที่ห้องพักก่อนนะคะ แล้วทางเราจะจัดกระเป๋าส่งไปให้ค่ะ
ขอโทษนะครับกระเป๋าของคุณลูกค้าอยู่นี่แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกคุณควรดูศึกษากรณีนี้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่สมควรให้ลูกค้ารอนานหรือเสียเวลา พวกคุณควรเช็คห้องพักว่าเสียหายหรือชำรุดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นพวกคุณควรมีการวางแผนในการจองห้องพักสำรองให้กับลูกค้า ค่ะผู้จัดการ สวัสดีค่ะคุณพรวิมลต้องการให้บริการอะไรคะ
อ๋อเพิ่งเช็คเอาท์เสร็จอะค่ะ
อ๋อค่ะไม่ทราบว่าลูกค้าอีกท่านหนึ่งไปไหนคะ
ติดธุระเลยกลับไปก่อนนะคะ
อ๋อค่ะการเช็คเอาท์เรียบร้อยดีนะคะ
เรียบร้อยดีค่ะ
ค่ะนี่เป็นของขวัญจากทางโรงแรมนะคะเพื่อเป็นการแสดงคำขอโทษจากการโรงแรมที่ทำให้คุณพรวิมลต้องเสียเวลานะคะทางโรงแรมต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่คุณพรวิมลใช้บริการของโรงแรม เอส พี ยู Hotel ของเราค่ะขอให้คุณพรวิมลเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พนักงานเคาน์เตอร์บริการดี ห้องพักสะอาด บรรยากาศดี ภาพรวมโอเค เหมาะสมกับราคา เดินทางสะดวก รวมรวมแล้วก็ดี ประทับใจ อยากกลับมาใช้บริการต่อ